โดยเฉพาะประเด็นเรื่องที่เกี่ยวกับความอำนวยความสะดวกในเรื่องการประกอบธุรกิจนั่นเองนะคะ ซึ่งท่านธงทอง จันทรางศุนะคะ ประธานกรรมการปรับปรุงกฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจ หรือว่า คปท. นะคะ พูดถึงความก้าวหน้าของการปรับปรุงกฎหมายกฎระเบียบที่เป็นข้อจำกัดในการประกอบธุรกิจ โดยเฉพาะประเด็นที่ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล เพื่อจะช่วยให้อำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ รวมทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่น และก็ขีดความสามารถในการแข่งขันในระดับนานาชาติด้วย การปลดล็อกกฎหมายเพื่ออำนวยความสะดวกการถ่ายภาพยนตร์ต่างประเทศ การจัดงานแสดงเทศกาลดนตรีที่กรมการจัดหางานดำเนินการอยู่ 3 เรื่อง ได้แก่ยกเว้นการตรวจสอบคนต่างด้าวสัญชาติจีน กรณีเดินทางเข้ามากับคณะถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศ โดยมีหนังสือรับรองจากคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ทำให้ความสะดวก อำนวยความสะดวกในการยื่นคำขออนุญาตทำงาน ในปี 2566 นะคะ มีการถ่ายทำภาพยนตร์จากจีนเนี่ยเข้ามาลงทุนสูงสุดเป็นอันดับ 3 นะคะ ก็สร้างมูลค่าถึง 471 ล้านบาทนะคะ รองจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ฮ่องกงค่ะ ส่วนนางสาวอ้อนฟ้า เวชชาชีวะ เลขาธิการ กพร. ในฐานะฝ่ายเลขานุการนะคะ ก็พูดถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการออกกฎระเบียบที่มีการตรวจสอบชาวจีนเป็นพิเศษ โดยเฉพาะกลุ่มที่มาถ่ายทำภาพยนตร์ในไทย วันนี้กรมการจัดหางานก็เลยยกเลิกระเบียบนี้แล้วนะคะ จากที่เข้มงวดเป็นพิเศษเนี่ยยกเลิกไปแล้วนะคะ ซึ่งจะทำให้ชาวจีนที่เข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์สามารถทำได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ผู้ที่เข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในไทยเนี่ยจะต้องยื่นขอเอกสารอนุญาตล่วงหน้าหน่อยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมามีผู้ประสานงานในเมืองไทยเป็นผู้ดำเนินการช่วยเหลืออยู่ แต่กฎกระทรวงเนี่ยระบุว่าผู้ขออนุญาตจะต้องได้รับใบอนุญาตด้วยตัวเองเป็นรายบุคคล กรมการจัดหางานเนี่ยอยู่ระหว่างการดำเนินการเพื่อยกเลิกกฎกระทรวงนี้ค่ะ เพื่อผู้ประสานงานการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในประเทศไทยที่ได้รับมอบหมายมารับใบอนุญาตทำงานแทนได้นะคะ แล้วก็จะแล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคม 2567 ค่ะ ขณะที่งานเทศกาลดนตรีหรือว่างานคอนเสิร์ตต่างๆนะคะ ที่หน่วยงานภาครัฐให้การสนับสนุนก็มีลักษณะจำเป็นเร่งด่วนหรือเฉพาะกิจกรณีเข้ามาทำการแสดงถ้าไม่เกิน 15 วัน ก็ไม่ต้องขอใบอนุญาตทำงานนะคะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะช่วยลดอุปสรรคเรื่องของการขอใบอนุญาตทำงานหรือ Work Permit ให้แก่คนต่างชาติที่จะเข้ามาทำงานคอนเสิร์ต แล้วก็งานเทศกาลดนตรีนานาชาติในประเทศไทยที่เราเองก็เห็นอยู่แล้วเยอะๆ โดยเฉพาะพัทยาภูเก็ตเนาะ งาน festival music festival ต่างๆนะคะ